เมรีฟาร์มจ้าส่งสิบตัวถึงคอกเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างปลอดภัยปลอดภัยทุกตัวเด้อ ขอบคนดีอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้แล่นนำดอกจ้ะ ส่งสิบตัว เนี่ยค่ะสิบตัวจ้ะทุกคนอันนี้ชาโลเล่ค่ะสวยๆเลย นะคะ อ่ะคุณแม่ มองนี้บ้านยังค่ะเนี่ยเนี่ยมาฝั่งนี้มันจะมีแสง
บ้าน บ้านกุดพังเครือค่ะตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อ่ะโอเค จ้ะ แม่อ่านสั่งงัวสั่งงัวนะแม่ลี่แม่ได้โอนเงินมาจำบ่
บ่ค่ะมีแต่โทรสั่งเอาโลดโทรแล้วก็มาแล้วก็ฮอดแล้วก็ก็สิมาฮอดนี่ล่ะจ้า
สั่งเมื่อไหร่สั่งเมื่อไหร่สั่งเมื่อวาน
บ่ได้ สั่งเมื่อคืนนี่ค่ะสั่งเมื่อคืนนี่
<laughs> สั่งเมื่อคืนมื้อนี้ยามเช้างัวมาแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
โอ้เจอใจบ่บัดเนี่ยเอา
ก็ ถูกใจอยู่ค่ะถูกใจอยู่เพราะว่าเฮาก็เห็นงัวคือถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแล้วเฮาก็เห็นโตงัว
มันมันตรงมันตรงปกบ่แม่เอามาฮอดนี่ตรง
ตรงตรงค่ะตรงค่ะ
ตรงคักเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นจังไดเมลี่ว่าคือเก่า
เออก็
เมลี่ก็ว่าว่าจังซี่ล่ะบ่พอใจซื้อก็บ่ต้องซื้อถ้าเที่ยวหน้า นี่ค่ะ
จ้าก็ถูกใจอยู่จ้า
จ้ะ ส่งขอนแก่นได้พี่น้องงัวชุดนี้ราคาอยู่เฉลี่ยตกตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
จ้า
ตัวเมียตัวเมียตัวผู้อย่างละครึ่งอย่างละห้าตัวนะ บ่แม่นคุณแม่มันสั่งไว้เด้อค่ะแต่ว่าคือความหมายว่าหนูได้แบบใดหนูก็ขายแบบนั้นเด้อค่ะค่ะถ้ากรณียกชุด ถ้าถ้ากรณีลูกค้าสั่งก็สิได้สวยแต่ว่าราคาอาจจะแพงอาจจะได้แต่ตัวสวยๆแต่ก็ราคาอาจจะสูงขึ้นนะคะถ้ายกชุดชุดนี้ก็ถือว่าเสมอกัน เสมอเสมอกันอยู่ค่ะ ก็ไม่มีตัวเล็กมากแล้วก็ไม่ไม่ได้มีตัวใหญ่เกินไปนะ ก็พอดีพอดีแข็งแรงทุกตัวจ้ะ พี่ถ้าแข็งแรงไม่แข็งแรงมากค่ะมาหาเล่มหยาเล่มมะโขมละจ้ะ สวยค่ะสวยอยู่ ลมอันนี้ซะเนาะบัดนี้เนาะ สวยแล้วค่ะสวยอยู่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้เมลีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่อะไรหน้าขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางเด้อพี่น้องใครสนใจสั่งซื้อฝ่าๆเด้อจ้ะเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณแม่ก็ดีให้คุณพ่อก็ดีนะคะ ใครสนใจลูกวัวศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ลูกค้าจ๋า แน่นอน confirm ต้องเมรีฟาร์มนะคะ ตรงปกทุกตัวนะคะ